<coughs> นี่คือสวนครัวนะคะนี่คุณผู้ชมจ๋า ผักแพรว ผักแพรว ผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งจนออกดอกค่ะ <coughs> ดอกไม้ ต้นพริก มะเขือ ดาวเรืองคุณนะคะ พืชผักสวนครัวเพิ่น ผักแพรว โหระพา ผักกะเพราค่ะนี่ ผักกะเพราในบ้านเดียวค่ะเหมือนผักอีตู้ไทย <laughs> กะเพรา กะเพราเขียวกะเพราขาวอึ๊บ กะเพราขาวกะเพราเหล่ก็มีได้ค่ะนี่ กะเพราเหล่ นี่ดิ กระเพรา หอม หอมคือกันเนาะ โหระพา ผักอีตู้หันบ่อยู่หม่องนี้บ่ได้ค่ะผักอีตู้ต้องเอาไปไว้อีกมุมหนึ่งเพราะว่ามันสีอันปนกัน มันสิเป็นกลิ่นโหระพาไปเลยค่ะอยู่ใกล้กันบ่ได้ พูดกะเพราเล่ อีกสุมหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นทั้งขิงค่ะตรงนั้นน่ะ แล้วก็มีอันพักอันนั้นอีกเด้ ผักข้าวตอง แต่ก่อนเป็นดงผักข้าวตองเลยค่ะอยู่นี่เพิ่นเอาดินมาถม ก็เลยอันมันก็เลยหลบไปหน่อย <laughs> หลบไปหน่อยว่าตีมาอยู่ตรงนี้ค่ะผักข้าวตอง <coughs> ผักมะละก็มีได้ค่ะนี่ มะละขี้นก เด้ผักข้าวทอง ข้าวทองข้าวตอง คุณผู้ชม ขิงนี่ดิกระชายก็มีได้พี่ กระชายก็มีนะคะนี่ กระชายโดนตัดใบไปซะแหละ ขิงค่ะ ขิงแล้วก็นี่ ผัก กะเพรากะเพราแดงค่ะนี่ หอม อยู่นอกรั้วนี่นี่ค่ะติดถนน <laughs> ติดถนนอยู่นอกรั้ว ผักนอกรั้วโอ้มาละโอ้ยเออใช่ <coughs> เม็ดมันค่ะนี่ เม็ดหมักผักใส่ มันสุกเนาะ โยนเข้าไปอีกค่ะนี่ ให้มันอยู่ในนั้น มันแก้วค่ะ มันแก้ว เพิ่นคุดเลยเด้คุดแล้วมีหัวอยู่ว่าสันมันหักจากแมงพะนะ ปลูกใส่ปลูกใส่กระถางตรงนี้ค่ะเครือเพิ่นกระลามไปผู้ได้ผักข้าวตองค่ะนะ ผักข้าวตองผักข้าวทองค่ะนะผักแพรวค่ะนะ ผักสวนครัวนะคะนี่ พืชผักสวนครัวหน้าบ้านพี่ชายยายคำเองค่ะคุณผู้ชม ผักกระแยงบัดนี้ ผักกระแยงนี่ค่ะ หอมอยู่แต่คือบ่คืออยู่ในทงนาเนาะ หอมคือกันค่ะหอมหินหอมแฮงอยู่ อืมโน่นี่ผักอัน กะเพราค่ะงามขนาด กระเพรา โอ้ยเหี่ยวแล้วเพิ่นบ่รดน้ำนี่ค่ะอยู่ในกระถางกระเพราต้นนี้เนาะ มะเขือค่ะมะเขือมะเขือนั่นนะ มะเขือขึ้นค่ะ พริกออกรอบสองกำลังเอาเริ่มออกดอก ยายคำก็มาเก็บเอาอยู่นี่ละ บักเหมียว บักเหมียว หอมหอมผักกระแยงหอมคักค่ะ จะกินแกงหอยเนาะใส่ผักกระแยง พืชผักสวนครัวเพิ่นดอกไม้ ยายคำก็มาลอยเอาเต้นนี่แหละไปบูชา <laughs> คุณผู้ชมจ๋า <laughs> พาชมพืชผักสวนครัวยายคำไม่รู้จะเอาอะไรให้ชมแล้วเนาะ เอาซ้ำนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมคะ <laughs> ขอจบในที่พืชผักสวนครัวก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาชมช่องนาโคกหนองจิกที่ไม่ค่อยมีอะไรให้ชมเพราะเท่าไหร่เนาะ ขอบคุณค่ะ มึงดอกดอกพักเพลวค่ะดอกพักเพลวเนาะนี่นี่ นี่แม่นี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 ่ดอกพักเพลวค่ะแต่กล้องยายคำบ่ค่อยซูฟูบ่ค่อยซูมบ่ค่อยแอนโฟกัสเนาะเดี๋ยวนี้จะเป็นหยัง สงสัยมันเท่า ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ